เราในฐานะสื่อโซเชียลเนาะ สื่อโซเชียลอะไรที่มันเป็นประเด็นเราก็ต้องออกมาคุยถูกไหม อย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดอะโอ้ยโดนใจ โดนใจคุณแม่หมูคนบ้านๆคนนี้มากเลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดกรณีที่ แม่นกเชื่อมจิตไงจะแจ้งความเอาผิดกับสื่อแล้วก็มีชื่อของรายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ติดไปด้วยโดนไปด้วยไงโดนไปด้วยอาจารย์ยิ่งศักดิ์แกก็เลยให้ความเห็นว่า กรณีเป็นสื่อเนี่ยโดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์เนี่ยโดยการควบคุมของกสทช.เนี่ยนะ มันต้องมีอิสระในการที่จะนำเผยแพร่ข่าวนั้นๆที่เป็นกระแสอยู่ มีแกยกตัวอย่างเนาะแกเปิดโอกาส ให้คู่กรณีก็หมายถึงฝั่งเชื่อมจิตเนี่ย เข้า มาออกร่วมรายการเชิญไปก็หลายครั้งแต่ก็ไม่มาก็เลยกลายเป็นว่า มีผู้ร่วมรายการอยู่ฝั่งเดียวก็เลยได้พูดอยู่ฝั่งเดียว กลายเป็นว่าไม่ถูกจริตของฝ่ายเชื่อมจิตเขาไม่พอใจถ้าไม่อวยเขาเนี่ยเขาไม่พอใจไง รายการไหนที่พูดมีความรู้สึกว่าไม่ชมว่าเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์มากลูกฉันนี่เทพจริงๆที่ฉันพูดมาเนี่ยฉันไม่ได้โกหกนะฉันพูดความจริงถ้าพูดเข้าประเด็นลักษณะนี้นะ เขาจะชอบมากเขาจะเอามาแบบโพสต์ เอาไปห้อยติ่งในโพสต์ของเขาเลยว่าโอ้รายการนี้นะเป็นสื่อที่ดีมากเลย ถ้าพูดถึงเขาเนี่ยลักษณะที่ดีไงชื่นชมว่าเป็นเทพและน้องนี่เป็นเทพจริงเชื่อมจิตได้จริงเห็นแสงสีทองจริง แล้วก็ เป็นลูกพระพุทธเจ้าจริงๆกราบน้องไนท์แล้วก็คือกราบ ท่านพ่ออะไรอย่างนี้จริงทุกอย่างที่ ถ้าช่องไหนอวยเขาไง ถ้าอวยเขาเนี่ย เขาก็จะแบบโอ้ยเอามาห้อยเอามาโพสต์คือแบบจะชมอยู่อย่างนั้นแหละว่าช่องนี้ดีอย่างง้นอย่างนี้ ใครที่พูดไม่ตรงจริตเขาก็จะฟ้องไง อย่างที่เอามาเล่าเนี่ย เข้ามาแล้วก็ส่งเป็นคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะเสียงชัดไหมเอ่ย เสียงชัดไหมถ้าเสียงชัดดีฟังแล้วเข้าใจไม่แอคโคอะไรเงี้ยก็รบกวนกดหนึ่งให้หน่อยค่ะกดหนึ่งเนาะเราจะได้คุยกันต่อยาวๆกดหนึ่งนะคะถ้าได้ยินเสียงชัดถ้าเสียงไม่ชัด มีความรู้สึกว่าเสียงมันแผ่วๆและเสียงมันซ่าก็กด2มาค่ะแม่หมูจะได้ปรับโดยการเอาไมค์มาติด แต่ตอนนี้เราพูดอยู่ใกล้มากไง พูดอยู่ใกล้ใกล้โทรศัพท์มากคิดว่าเสียงมันน่าจะพอแล้วน่าจะสมควรแล้วถ้าเอาไมค์มาติดเนี่ยกลายเป็นเสียงจะเป็นเสียงไมค์ไงซึ่งเสียงจะแบบ ไม่ทุ้มอะเนาะมันจะออกแหลมออกปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เสียงชัดดีไหม ก็อย่างที่หลายคนรู้นั่นแหละตั้งแต่เช้าหรือตั้งแต่เมื่อวาน ที่ทีม Adventure เขาไปประชุมเรื่องคดีเชื่อมจิตที่สำนักพุทธ อย่างที่แม่หมูลงคลิปไปไงว่า ขอโทษขอโทษขอโทษ หมายถึงทีมเอเวนเจอร์เนี่ย เริ่มจากทนายอนันตชัยยกมือขอโทษท่านผอ.อะไรชื่ออะไรฉันจำไม่ได้แล้วนะ สำนักพุทธน่ะ ขอโทษ ที่เคยก้าวล่วงไปเพราะคิดว่า ตัวเองสู้อยู่อย่างโดดเดี่ยวโดยเฉพาะสำนักพุทธเนี่ยไม่ action อะไรเลยเผลอเข้าใจอย่างนั้นไง เผลอเข้าใจอย่างนั้นเพราะสำนักพุทธปิดเงียบมากเลย ไม่มีแบบข่าวกระเซ็นกระสายออกมาเลยไง เพราะว่าสำนักพุทธได้รับการขอร้องจากปอท.ว่าอย่าเพิ่งแพร่งพรายเรื่องที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับเชื่อมจิตเนี้ยอย่าเพิ่งแพร่งพราย ทางสำนักพุทธก็เลยแบบ ทำตามที่ปอท.ขอร้อง โดยที่ไม่แพร่งพรายเลยแม้กระทั่งทีมอเวนเจอร์เนี่ยเขาก็ไม่รู้ไงเขาก็ไม่รู้ทั้งท่านทนายอนันตชัยทั้งคุณอี้ทั้งทุกอย่าง โดยเฉพาะน้องต้นอ้อของดิฉันเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกลุ่มตัวเองที่สู้กับเชื่อมจิตเนี่ยสู้อย่างโดดเดี่ยว สู้อย่างโดดเดี่ยวโดยที่ หน่วยงานราชการเนี่ย ไม่ support เลย ไม่ support เลยลงคิดอย่างนั้นไงลงคิดอย่างนั้นไงพอมารู้เหตุผลอะไรหลายๆอย่างก็เลย ได้รับการประสานมาให้ไปประชุมกันเรื่องคดี เชื่อมจิตใช่ไหมที่สำนักพุทธก็เราก็เลยได้เห็น moment ดีๆอ่ะโดยการที่ท่านอนันตชัยก็ยกมือขอโทษก่อนเนาะตามด้วย น้องต้นอ้อก็ขอโทษ คุณอี้แทนคุณก็ขอโทษทุกคนขอโทษขอโทษสำนักพุทธซึ่งเป็นภาพที่ดีมากเลยเป็นภาพที่ ในเมื่อเราก็คือนิสัยคนไทยนี่แหละคนไทยคนพุทธคนทุกศาสนาเนาะ ถ้ารู้ตัวเองว่า ทำผิด อาจจะไม่ได้ผิด ข้อหาร้ายแรงอะไรหรอกเพียงแต่เป็นความรู้สึกว่า ผิดต่อบุคคลคนนั้นเรารู้สึกได้ ในเมื่อมันได้เฉลยออกมาแล้วว่า สำนักพุทธเนี่ยเขาทำงานตลอด แต่ด้วยความละเอียด ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบต้องละเอียดใช่ไหมต้องละเอียดด้วยความละเอียดเนี่ย ก็ต้องใช้เวลา พอใช้เวลาแล้วก็ได้พอไปแจ้งความรวบรวมทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จสรรพไปแจ้งความก็ได้รับการขอร้องประสานมาจากปอท.ว่าอย่าเพิ่งแพร่งพรายให้ใครรู้ให้ปิดเป็นความลับให้มากที่สุด ด้วยมีเหตุผลอะไรหลายๆอย่างเหตุผลคือ ไม่อยากให้ทางเชื่อมจิตรู้ ใช่ไหม ไม่อยากให้ทาง ไม่อยากให้ทุกฝ่ายรู้นั่นแหละเพราะถ้ารู้แล้วเนี่ย มันจะเสียกระบวนดิฉันเข้าใจอย่างนั้นนะคะดิฉันเข้าใจอย่างนั้น มันก็เลยได้เห็นภาพขอโทษไง ขอโทษขอโทษครับขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ มันเป็นภาพที่สวยงามมากเป็นภาพที่สวยงามมาก ก็ คือ ทางสำนักพุทธเนี่ย ทั้งเก็บข้อมูลก็ต้องใช้เวลาเนาะเพราะมันเป็นคดีที่ละเอียดอ่อนไม่พอแล้วก็จำนวนทั้งสองฝ่ายอ่ะ ทั้งฝ่ายเชื่อมจิตเองก็ไม่น้อยจำนวนคนน่ะเนาะจำนวนคน ที่เป็นคดีกันอ่ะ ทั้งเก็บข้อมูลทั้งสอบปากคำทุกคน แล้วก็แจ้งความจนครบหมดแล้วด้วย นี่กรณีของสำนักพุทธนะ เราก็ขอกระซิบหน่อยนะขอกระซิบ กับแม่นกไงทางเชื่อมจิตเนี่ย แสดงว่าแม่นกเนี่ยบอกว่าลูกรู้ทุกอย่างใช่ไหม ตอนนี้น้องบอกแม่หรือยังน้องบอกแม่แล้วเนาะน้องบอกแม่แม่รู้ล่วงหน้าแล้วใช่ไหม รู้ล่วงหน้ารู้ก่อนทุกคน รู้แบบนานแล้วใช่ไหมว่า สำนักพุทธเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาผิดแม่แล้ว รู้แล้วใช่ไหม ตั้งแต่พฤษภานู่นนะแม่ ตั้งแต่พฤษภาแม่รู้ทุกอย่างเลยเนี่ยรู้ ไอ้พอที่บอกน้องรู้น้องบอกน้องอะไรนี่แหละ ทางอเวนเจอร์ นำทีมโดยท่านทนายอนันต์ชัยเนี่ยก็เลยได้ไปแจ้งความวันนี้ที่ปอท.ไปแจ้งความแล้วโอ้ย มีข้อหาอะไรล่ะที่มันแบบ ข้อหาหนักๆทั้งนั้นเลยท่านข้อหาหนักๆทั้งนั้นเลย ข้อหา หนักๆหลักๆนี่คือ6ข้อหาหลักๆแต่มันหลายกรรมนี่สิ มันหลายกรรม นึกกลัวบ้างไหมนอนหลับกันบ้างไหม ตอนแรกดิฉันเอาจริงๆนะเอาจริงๆไม่ ได้แบบ ไม่ได้ตอแหลนะอันนี้พูดจากใจจริงเลยมันมีอารมณ์ห้วงหนึ่งอะ อารมณ์ห้วงหนึ่งตอนที่เขาแบบ ฟ้องกันไปฟ้องกันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา พอคนนี้มีประเด็นคนนี้ก็บอกวีดไว้โวยวายขึ้นมาแล้วก็ไปฟ้องไปแจ้งความแสดงแบบ action อะไรที่มันแบบ มันดูกระเหี้ยนกระหือรือนะ <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม <laughs> มีอารมณ์ช่วงนั้นน่ะเรียนสารภาพเลยนะเรียนมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันรู้สึกสงสารฝั่งเชื่อมจิตวะ จู่ๆนะอารมณ์ตรงนั้นจริงๆอ่ะอารมณ์คนมันอ่อนไหวเนาะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทางนี้เขาเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะท่านทนายอนันต์ชัยบ้างน้องต้นอ้อบ้าง ทั้งหลายๆอย่างน่ะคุณอี้บ้างล่ะ คุณกรรชัยคุณโน่นคุณนี่เขามีแต่คนแบบเก่งๆไม่ธรรมดามีพลัง power อะไรหลายๆอย่างแล้วเรามุมในขณะเดียวกันเราก็มองกลับไปที่เชื่อมจิต ทำไมดูมัน เหมือน จะสู้เขาไม่ได้อย่างง้นอย่างนี้ทำไมไม่สารภาพไปเลยวะ เราก็อุตส่าห์เสนอทางออกในการทำคลิปสั้นๆไปลงช่องอะเนาะไม่ทราบมีใครได้ดูบ้างหรือเปล่า เสนอทางออกให้แบบเรารู้สึกเห็นใจเขาอะ ว่าเอ้ยมันจะสู้เขาได้เปล่าวะเนี่ยทำไมไม่สารภาพกับสังคมไปเลยว่าตัวเองผิดอย่างไรหลงผิดอย่างไรจินตนาการเกินไปมโนเกินไปสารภาพกับสังคมไป แล้วก็โดยการที่ปิดกิจกรรมทุกอย่าง ไม่ดำเนินกิจกรรมที่ตัวเองเคยทำกับการเชื่อมจิตอะไรที่แบบ มันพิสูจน์ไม่ได้อะ ยกเลิกกิจกรรมของตัวเองนั่นคือทางลงดิฉันก็เสนอไปอย่างนี้นะเสนอไปด้วยความรู้สึกว่ามีความรู้สึกเฮ้ยทำไมชั่วโมงนั้นฉันรู้สึกเห็นใจเขา แต่อาการเห็นใจเนี่ยมันกลับกระปัดเลยท่าน กลับกระปัดเพราะเหตุใดรู้หรือเปล่าเพราะเห็นคลิปหนึ่งคลิปที่น้อง ท่านน้องเทพไนท์เนี่ยพูดอยู่หน้าศาลน่ะท่านเห็นเหมือนดิฉันไหมอ่ะ ที่พูดอยู่มีทนายยืนอยู่ข้างๆอ่ะแล้วมีไมค์เหมือนผู้สื่อข่าวอะไรก็น่าจะเป็นของคนของเขานั่นแหละ ที่ไปด้วยกันแล้วก็สัมภาษณ์กันเองหรือเปล่า ไปด้วยกันนั่นแหละไปที่ศาลไป ที่บอกว่าสื่อเนี่ยเอารูปเขาไปลงเขาไม่ได้อนุญาตนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็ไป acting อ่ะไป acting ไม่น่ารักเลยท่าน มัน over acting มากๆเลยเด็ก8 ขวบอ่ะ แล้วท่าทางดีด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  โอ้บุคลิกใกล้เคียงกับทนายธรรมราชไปทุกวันทุกวันแล้วเนี่ยเทพไนท์ฉันเนี่ย